สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมแอทลิตบิโซอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิด unbox กล่อง โมเดล One Piece นะครับ เป็นลาย POP Maximum เป็น นิกะ Luffy หรือคือ Gear 5 ก็ผมจะเริ่มเปิด ให้ผู้ชมดู เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษสา ก็ ปึ๊บ ออกมา กล่องใหญ่มากนะ <laughs> ลายป๊อปแม็กนี่ กล่องใหญ่ทุกตัว ได้แล้วครับ นี่คือหน้าตาของกล่อง มังกี้ ดี Luffy Gear 5ของค่าย MEGAHOUSE ตอนนี้ก็ ทีวีแอนิเมชันครบรอบ 25 ปี อันนี้ก็เป็นแมวเงิน หน้าล็อกเอเชีย มาดูรอบกล่องครับ Luffy ท่า pose ท่า action ต่างๆ อีกด้านหนึ่ง กลับมาด้านหน้า เริ่มทำการแกะกล่องนะครับ กล่องสี แวบ ออกมา ออกจากกล่องมา ปึ๊บ ตัวล็อก แน่นหนามาก สภาพดีมือหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บ Luffy แยกฐานมาตัวแยกออกมา สวยงามตามท้องเรื่อง Luffy นิกะ ดูรายละเอียดลงสีครับ สวยงามนะ ไล่ shading สวย หน้าคมมาก ยิ้มกวนประสาทมาก <laughs> ต่อไปก็ ฐาน ห่อพลาสติกใสมาอย่างดี ฐานแปดเหลี่ยม มีคำว่า Gear 5ตรงนี้ เป็นคลื่นพลัง สวยมาก ลงสีสวยมาก สีสวยมาก แล้วก็ ข้างล่างฐานใต้ฐาน ก็จะมี ลายตัวอักษร MEGAHOUSE ภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ มีน็อต6ตัว 6ตัว สามารถถอดออกจากฐานได้นะ แต่ผมไม่ถอดนะ เพราะว่าเสียเวลา กลัวทำพัง <laughs> มาเริ่มประกอบตัวกันครับ ก็จะมีหลักๆก็มีสองชิ้นหลัก ไม่มีอะไรมาก ก็แค่ ประกอบลงไป มันจะมี รูข้างใต้นี้ กับ เนี่ย ตรงเนี้ย ก็ประกอบเข้าด้วยกัน อันไหนนะ เรียบร้อยใส่ได้สำเร็จ <laughs> ไม่กล้าใส่แรงกลัวเป็นรอย เรียบร้อยครับ Luffy Gear 5 ร่างนิกะ สวยงาม เดี๋ยว ไว้มาดู insert เนาะโดยภาพรวม เดี๋ยวผมตัดแค่นี้ก่อน